สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม dice kingdom ทุกคนผมช่อง คริปโตบอย ครับ คลิปนี้นะครับ คริปโตบอย ก็จะมาอัปเดตนะครับข่าวคราวเกี่ยวกับอันดับ rank นะครับนะที่ทางทีมงานนะครับ dice kingdom นะครับได้ประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับคนที่มีแต้ม rank สูงสุดนะครับก็หนึ่งร้อยอันดับแรกนะครับจะได้รางวัลนะโหยิ่งใหญ่จัดหนักจัดเต็มแบบว่าเกินปุยมุ้ยกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราอ่ะไปไล่เรียงดูกันนะครับว่าอันดับ rank ใครเท่าไหร่กันบ้างนะครับแล้วก็อ่ะอันดับหนึ่งถึงอันดับร้อยอ่ะมีใครบ้างแล้วก็อ่ะจะได้รับรางวัลอะไรไปบ้างเนาะก็อ่ะนี่เลยนะครับนะก็อัปเดตกันมาวันนี้นะครับในเพจ dice kingdom นะครับเกมเศรษฐีนะครับก็รางวัลที่หนึ่งเนาะก็จะได้ไปเลยนะรับรางวัลกันไปแบบจุกๆเลยนะครับกับอ่า แปดพัน ดี เค เลยนะครับที่สองก็รับไป หกพัน ดี เค นะที่สามนะครับ สี่พันแปดร้อย ดี เค นะครับก็ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงอันดับห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนะครับก็รับไปอีกสี่ร้อยห้าสิบ ดี เค นะครับก็อ่ะรางวัลนี้นะครับนะก็จะเป็นอ่ะแจกของรางวัลทุกสามเดือนนะครับก็ในซีซั่นหนึ่งนี้นะครับก็จะจบลงในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับก็ใครได้รางวัลไปนะโอ้โหเป็นเศรษฐีย่อมๆกันเลยทีเดียวนะและเมื่อคะแนน rank ซีซั่นแรกจบลงนะครับก็อ่าคะแนน rank ของเพื่อนๆนะครับของทุกคนก็จะรีใหม่มาเริ่มต้นกันที่ หนึ่งพัน คะแนนเหมือนเดิมนะครับนะก็ตรงนี้อ่ะถ้าใครอยากรับรางวัลจัดหนักแบบนี้นะครับนะโดยมูลค่าอ่าเงินนะครับนะ แปดพัน ดี เค นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทเองนะ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะสำหรับที่หนึ่งนะครับที่สองก็โอ้โหเยอะไม่แพ้กันนะครับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะที่สามก็ หกหมื่น กว่านะโอ้โหดูดิที่สี่ที่ห้านะครับรางวัลนี่เป็นหลักหมื่นนะครับเพื่อนๆทุกคนนะอ่าอยู่ในร้อยอันดับแรกก็ยังได้เงินนะนะครับห้าสิบเอ็ดถึงอันดับหนึ่งร้อยนะครับก็ได้ไปเกือบ หกพัน เนาะนะครับได้ไปที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบหก เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลนะเหรียญตรงนี้นะครับนะจากน้องณัฐสิทธิ์ในกลุ่ม Facebook อ่าเกม dice kingdom ด้วยนะครับก็ได้เห็นมูลค่ากันไปแล้วนะครับสำหรับที่หนึ่งเนาะ แปดพัน ดี เค นะครับก็อ่ะประมาณ หนึ่งแสน นิดๆเองนะครับนะรางวัลโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับนะก็รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าสิบนะก็โอ้โหรับเงินกันไปจุกๆเลยนะครับนะก็อ่ะเพื่อนๆยังมีเวลาในการปั่น rank อัพ rank กันอ่าได้ก่อนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับก็อ่าใครที่คิดว่านะยังซีซั่นนี้ขอยอมไปก่อนก็เราไปลุ้นกันใหม่ในซีซั่นหน้าก็ได้นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะก็คิดว่าห้องยี่สิบนะน่าจะมันน่าจะดูเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อาจจะมาปั่น rank นะครับแล้วก็อ่ะมีวิธีนะถ้าเพื่อนๆอยากอ่า ปั่นแต้มคะแนน rank ให้ตีตื้นขึ้นมาอยู่สักอันดับ หนึ่งร้อย อันดับแรกนะครับ ก็นี่เลยไปซื้อตัว dicer มาเพิ่มนะครับนะหนึ่ง ไอ ดี อาจจะมีสักห้า dicer นะเล่นกันยาวๆไปเลยปั่น rank กันยาวๆไม่ต้องหลับต้องนอนไปเลยนะครับนะก็รางวัลน่าตื่นตาตื่นใจนะครับรอเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับและนี่ก็เป็นอัปเดตนะครับนะรางวัล Ranking Reward นะครับสำหรับซีซั่นหนึ่งนี้นะครับก็อาจจะหมดเขตในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับและเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันนะครับว่าอันดับจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับและก็ใครจะได้อันดับที่หนึ่งรางวัล หนึ่งแสน กว่าบาทไปนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ